สำหรับวิดีโอนี้ครับเราจะมาฝึกหัวไหล่รวมนะครับทั้งสามส่วนเลยนะครับก็คือหน้ากลางแล้วก็หัวไหล่ด้านหลังนะครับชื่อท่า Shoulder Press นะครับ เหมือนเดิมครับเราเตรียมดัมเบลหนึ่งคู่นะครับยกได้ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับอย่าใช้น้ำหนักที่เยอะจนเกินไปจนโฟกัสกล้ามเนื้อไม่ได้นะครับ โอเคมาดูการ set up ท่านี้ครับเหมือนเดิมนะครับเชิดอกขึ้นมาฮึบอ่ะยืนก็พอดีกับหัวไหล่หรือว่ากว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับเวลาท่านี้ set up นะครับให้เราตั้งฉากดัมเบลลักษณะนี้นะอ่าตั้งแขนให้ได้มุมประมาณสักเก้าสิบองศานะครับหรือว่าให้ข้อศอกต่ำกว่าหัวไหล่นิดเดียวนะครับอย่าต่ำมากจนเกินไปนะ หรือหรือว่าให้อยู่ในระดับเดียวกับหัวไหล่เลยก็ได้นะครับเวลายกนะครับก็ไม่ต้องกางแบบนี้นะให้หุบศอกเข้ามาหน่อยอ่าดูมุมด้านข้างนะครับปกติเราจะกางแบบนี้นะให้เราหุบศอกหน่อยฮึบแบบนี้ นะก็ถ้าเรากางเนี้ยปุ๊บรู้สึกว่าส่วนตัวนะ อ่าคิดว่ามันจะไปโดนพวกแถวกล้ามเนื้อแถวสะพานคอรวมด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะใช้ในการฝึกหัวไหล่อ่าเปอร์เซ็นต์โดนให้มากขึ้นเนาะก็จะใช้การ หุบศอกหน่อยปุ๊บก็จะไปเข้าลายกล้ามเนื้อหัวไหล่ได้อย่างเต็มที่นะครับ อ่าเวลาพักลงมานะครับให้บิดดัมเบลอ่าเกือบจะตรงในลักษณะหรือว่าให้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 ปลายดัมเบลอยู่บริเวณหางคิ้วเรานะครับเนาะก็จะไม่กางแบบนี้เวลาลงมาก็จะหุบศอกนะครับแล้วเวลาเพสขึ้นหรือว่ายกขึ้นนะครับก็ชูแขนชิดข้างใบหูอย่างนี้ได้เลยนะครับ ลงมาเห็นไหมครับ ชูขึ้นปุ๊บชิดหู ลงมาใช่ เห็นปะดัมเบลจะอยู่บริเวณหางคิ้วพอดีนะครับเวลายกขึ้นก็แขนชิดหูเลยลักษณะนี้นะครับลงมาก็รักษาฉากให้ได้หุบศอกนะครับ แบบนี้นะอ่ะ ทำสิบสองครั้งละกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูจากมุมด้านข้างนะครับ ลักษณะนี้นะ set up นะครับเชิดอกปุ๊บตั้งฉาก set up ขึ้นมานะครับหุบศอกนิดนึงนะแล้วก็ยกขึ้นครับพร้อมกัน หนึ่ง ลง ไม่ต้องรีบนะช้าๆนะฮึบ สองนะครับแขนชิดหูเลยลงนะครับรักษาฉากนะ ฮึบ สามนะครับรักษาฉากลงมา หายใจเข้า หายใจออก สี่นะครับลงมารักษาฉากนะ ฮึบ ห้า ลงมารักษาฉากนะครับ หก ลงมารักษาฉากนะทำพร้อมกันได้เลยนะครับ เจ็ดลงมารักษาฉาก แปดลงมาครับไม่กางศอกนะ เก้า ฮึบเชิดอกไว้นะ สิบอีกสองทีครับมาพร้อมกันนิดเดียว สิบเอ็ดครับช้าๆไม่ต้องรีบนะสุดท้ายครับ สิบสองลงมาช้าๆนะครับอย่าทิ้งแขนนะ อ่าแล้วก็ก็ พักได้นะครับ เหมือนเดิมครับนับเป็นหนึ่งเซตแล้วก็ให้พักระหว่างเซต หนึ่งนาทีถึงหนึ่งนาทีครึ่งหรือว่าใครเล่นมาหลายท่าแล้วจะพักสองนาทีหรือว่าสองนาทีครึ่งก็ได้นะครับเพื่อเรียกแรงกลับมา recovery แรงเพื่อที่จะได้ฝึกในเซตหรือว่าในท่าต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ